ออกเดินทางต่อกันเลยครับ เดี๋ยวจุดหมายของเราก็ ไปอุทยานแจ้ซ้อนนะครับ เช่นเคยครับไปกับ Street Glide Harley Davidson สองพันยี่สิบ ไปครับ ณ ขณะนี้เราเดินทางมานะครับ มารับประทานข้าวตรงทางขึ้นม่อนแจ่มครับ เดี๋ยวเราก็เริ่มเดินทางกันเลยนะครับ แต่การที่เราจะไปอุทยานแจ้ซ้อนเนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถไปทางกิ่วฝิ่นได้ แต่กิ่วฝิ่นเนี่ยใช้เวลาเยอะมากเพราะโค้งเขาจะเยอะสุดๆไปเลยครับ เรียกว่าใช้เวลานานเกือบสามชั่วโมงเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเราจะลงไปทางลำปางเหมือนเดิมนะครับ ผ่านโค้งขุนตาลเช่นเคย ก็ เอาปลอดภัยไว้ก่อนสบายๆไว้ก่อน นี่ไล่สตรอเบอรี่เก็บได้แล้วเนี่ย โอเคครับไปกัน ณ ขณะนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน ก็ขี่กันมาก็สองร้อยกว่ากิโลเกือบสามร้อยกิโลนะครับ เพราะว่าเราอ้อมลงมาทางขุนตาลนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นนะครับ อากาศเย็นมาก ซึ่งอุทยานแจ้ซ้อนก็ signature ก็ ต้มไข่ลวกไข่ในบ่อน้ำพุร้อนนะครับ เนี่ยข้างทางก็จะขายไข่นกกระทาบ้าง ขายตะกร้อลวกไข่บ้างนะ เอ่อแต่จุดประสงค์หลักของเรานี่คือมาแช่ออนเซ็นนะ เนื่องจากว่าปกติทุกๆปีเราจะไปเที่ยวต่างประเทศกันนะครับ คือผมกับแฟนเนี่ยแหละเราสองคน แล้วก็ไปแช่ออนเซ็นที่ญี่ปุ่นแต่ด้วยจากสถานการณ์โควิดก็หมดสิทธิ์นะครับ ก็ต้องหาแช่ออนเซ็นตามเมืองไทยไปก่อน เออเด็กพื้นที่เด็กพื้นที่ทำนายจะแซงได้ โอ้ ไปแล้ว โอ้ลั่น ลั่นอุทยาน แจ้ซ้อนรีสอร์ท อ่าเราก็ไม่อยากจะให้มันลั่นหรอกนะ ว่ามันช่วงจังหวะแซงมันก็ต้องนิดนึงนะ อ๋ออากาศเย็น โอ้โหถนนถนนดึกดักดึกดักดึกดัก อ่า เออเย็นดีเย็นดี แต่เมื่อคืนที่นอนในอุทยานศรีลานนาเนี่ยอย่างหนาวอ่ะลมโคตรเย็น เออโล่งดีโล่งดี ซัดเลย อ๋อ ด่านเก็บตังค์ ด่านคัดกรอง ด่านเก็บตังค์ คือด่านอะไรกันแน่ เก็บตังค์หรือคัดกรอง เอ๊ะต้องจ่ายตังค์วะเนี่ย
ผอ.ยอดชัย
อ๋อนี่แจ้ง เราแจ้งได้เลยว่าเป็นผอ.ยอดชัย เพราะว่าเราติดต่อมาแล้วนะครับ
บ้านพักหมู่บ้านพักผอ.ยอดชัยค่ะ
ครับขอบคุณครับ นี่ครับด่านคัดกรอง <coughs> โอ้ ขออนุญาต เปิด ชิลหน่อยอากาศมันเย็นดีซะเหลือเกิน อ๋อ กี้เขาว่าเลี้ยวซ้ายใช่ไหม เลี้ยวซ้ายตรงไหนวะ เขาบอกข้างหน้าเลี้ยวซ้ายก็คงกูกูคงไม่กลับไปข้างหลังหรอก <laughs> เออ เออบ้านไหนวะเนี่ย ก็เช่นเคยครับน้าชายของผมก็ติดต่อบ้านพักอุทยานไว้ให้ เพราะทริปนี้เราเป็นจะเป็นทริป โอ้ ลองดูสิทริปนี้จะเป็นทริปเที่ยวอุทยานนะครับช่วงนี้ โอ้ไม่เห็นรถ น้าชายเลย น้าชายมาถึงหรือยัง ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปติดต่อสอบถามก่อนเนาะ อ๋อให้เพื่อนๆได้ชมวิวที่พักอุทยานก่อนนะครับเน่ แต่ที่แน่ๆกูกลับรถตรงไหนวะเนี่ย
ฮัลโหลจ้า
กลับรถตรงนี้ได้ป่าวะ
ป้าป้าอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลยพี่ยมพาขึ้นมาข้างบนดอยอะ
โอเคเดี๋ยวไปติดต่อ พนักงานกันดีกว่านะงงแล้วเนี่ย แล้วเราพาชม ที่พักอุทยานของเรานะครับ อันนี้ไม่ใช่แต่อันนี้ก็สวยดี
ของเราหลังใหญ่
นะของเราหลังใหญ่ นี่ของเรา คำหมอกหลวง โอ้โหเฮ้ย มีโต๊ะกลางขนาดนี้เลยเหรอ นี่นี่นี่คือบ้านพักของเรากี่ห้องหนึ่งห้อง สองห้อง สามห้องเหรอนี่ไม่น่าใช่นี่ล็อก ถ้าจะนี้สองห้องนี่น้ามาแล้ว อ่าสดชื่น สดชื่นสดชื่น นะครับเดี๋ยวเก็บของก่อนแล้วเดี๋ยว พาไปชมการต้มไข่แช่ออนเซ็นนะครับ
ของผมอย่าซุกหัวนอนตรงนี้ <laughs> ไม่ซีเรียสไม่ซี
สรุปแล้วเราได้นอนบ้านไผ่ทองกับสักทองนะครับ เออ ก็ดูบรรยากาศ
น้าพาเที่ยว
นะพาเที่ยว บรรยากาศก็จะเหมือนกับเมืองนอกเลยนะครับดูหลังคามีต้นไม้ขึ้นด้วยนะ อ๋อดูดูดีอ่ะดูดีเลย เดี๋ยวลงไปดูห้องกันดีกว่า อ่านึกว่าจะได้นอนห้องธรรมดาซะแล้ว นะบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดให้ จัดมาเลยหรูหราอลังการ เปิดหน้าห้องมารีวิวดูได้เขียวขจีแล้วว่ะ อ่ะ โอ้โห
ข้างล่างก็ห้องน้ำ ดีเหมือนกัน เออนอนนี่ดีกว่าเพราะทักก็ทัก ไอ้หนุ่ยไก่กบก็สามคน
โอ้นี่ข้างบนมีชั้นล่างด้วย
นี่ก็เนี่ยมันเป็น log cabin นะเดินไปเลยเดินไปดูเลย
อ๋อ
เดี๋ยวกบกระยมนอนล่างได้ห้องน้ำมีในตัวเสร็จเหมือนเดิม
อ๋อนี่ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า สามที่นอน
ข้างล่างสอง
นี่ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อม
เปิดเปิดไฟเลยเปิดไฟเลย
อ๋อมีบาร์มีห้องน้ำด้านล่างด้วย ข้างล่างมีอีกสองเตียง โอ้เท่ากับนอนได้ห้าคนเลยนะเนี่ย
ชอบแม่
เปิดดูซิเปิดดูซิ
เขาเปิดอย่างนี้
ระเบียงระเบียง เป็นไง ว้าวอะ โอ้ดูดิ มีสะพานเดินออกไปฝั่งนู้นด้วย
เฮ้ยเป็นไหนอะ
เออฝั่งนู้นไปไหนอ่ะ อันนี้ระเบียงก็ต่อกันเดินหากันได้นะ
บ้านโค
บ้านคู่บ้านคู่สวยงามไหมนี่ เอาดีกว่าเราเก็บของด้วย ถึงแล้วนะครับ ลานน้ำพุร้อนไปครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเที่ยวดูครับ นี่ครับป้ายลานน้ำพุร้อน ห้องอาบน้ำแร่ สวัสดีครับ ไปพาไปเที่ยวหน่อยเซ โอ้
จะไม่มีไข่
ใช่ใช่พนักงานยังไม่มาใช่ไหม ยังไม่มาให้ต้มไข่หรือว่า หรือว่าเขาขายข้างนอกให้ซื้อเข้ามาเพราะตอนที่ขี่เข้ามาเห็นเขาขายอยู่ข้างทาง
ร้านในสวัสดิการเขาก็มี
พระอาทิตย์มันจะขึ้นตรงตรงช่วงนี้
อาทิตย์ไปแล้ว
ยังนะ
พี่บอกให้รอ
บอกได้ด้วยบอกให้รอได้ด้วย นี่ ระวังทางเดินกูกะลานน้ำพุร้อน แจ้ซ้อน นี่เมื่อวานฮอบินมาลง นี่ โอ้มีคนมาก่อนเราอีกนะครับ เขาอาบน้ำแร่กันข้างในนี่
ก็มีห้องน้ำ ห้องแช่
ทริปนี้ก็ เป็นแค่ทริปทำบุญสบายๆแล้วก็ขี่มาอาบน้ำแร่ แต่ไม่มีไข่ให้ลวกนะ
<chuckles> ไข่พี่ไง
<laughs> แต่เดี๋ยวลงอาบน้ำแร่น่าจะลวกไข่แน่นอน
<laughs>
เสียดายนะไม่มีหมอกขึ้น
มีพี่ตื่นสาย
ก็หกโมงเช้ายังสายอีกเหรอ
บ้าพี่ตื่นเจ็ดโมง
อ้าวแล้วที่ลืมตาขึ้นมาคืออะไร
เจ็ดโมงพี่หนูปลุกพี่อ่ะ
อ้าว
นี่มันแปดจะแปดโมงแล้วนะ
อ่า
น่ะหมอกเราเห็นหน้าห้องเลยข้างบนอ่ะหมอก หนูถ่ายรูปไว้ปะ หนูไม่ได้ถ่ายรูปแน่เลย แล้วตรงนี้ลองสัมผัสยังว่าร้อนไหม
โอ้โหควันขึ้นขนาดนี้ไม่ร้อนได้ไง ไม่รู้บ่อลวกไข่อยู่ไหน
เนี่ยแหละเขาก็เอาไข่มาลวกตรงนี้กัน
ใช่บ่อลวกไข่
นะ
นี่ไงบ่อเบลอ เราจะอาบน้ำแร่แช่ออนเซ็นกันนะครับ
ยี่สิบบาท ที่อย่างอาบผมตรงไหน อันนี้คือค่าอะไรบ้างของทั้งหมด
อืมอันนี้ผ้ากำม้าผ้าถุงผ้าเช็ดตัวเนาะ
ตะกร้าหนึ่ง
ผ้าถุง
ค่าบริการ
ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทคือห้องรวม
รวมแต่เขายังไม่เก็บรวมแกนะคะ
ห้องรวมไม่เปิดเปิดแต่ห้องเดียวเพราะมันเป็นช่วงโควิด
ไปครับได้ผ้าแล้วอาบน้ำ
เลือกได้เลย
ห้องเดี่ยวไปข้างใน
ข้างใน
ช่วงนี้งดบริการห้องรวมนะครับ
เนี่ยเราต้องเดินไกลปะล่ะ เพราะเรามองไม่เห็นวิวนะห้อง
อ๋อพี่โจ้กูไปไหนแล้ววะเนี่ย เข้าห้องอาบนิ่มไปละ นี่ครับเราจะใช้บริการที่ห้องเบอร์สิบกันนี่นะครับ อาบน้ำแร่แช่ออนเซ็นนี่ เอาด้วยโอ้ย
เราถอดเท้าข้างนอก
อ๋อมีฝักบัวไว้อาบน้ำฝักบัวนี่น้ำแร่ป่ะไม่รู้ มีสบู่ยาสระผมไว้คอยบริการนะครับ เฮ้ยลงกัน เฮ้ย โอ้ยยังร้อนว่ะ อุ้ย กี่องศาเนี่ย โอ้ ย ยังร้อน โอ้ย มา มาเร็วเร็วลงเร็ว เนี่ยน้ำมันจะไหลเข้ามาทางเนี้ย น้ำแร่ธรรมชาติแล้วมันก็ล้นออก รับรองว่าสะอาดแน่นอนสดชื่นไม่ได้ว่าขังทิ้งน้ำแร่ไว้นะ เนี่ยไหลเข้าล้นออกไหลเข้าล้นออกสะอาด ตอนนี้ก็ครบสิบห้านาทีแล้ว อาบน้ำร้อนเสร็จเนี่ยตามธรรมเนียมต้องขึ้นไปอาบน้ำเย็นโอ้โหเมื่อกี้ลงมาครับ โคตรจะร้อนแล้วเนี่ยขึ้นไปโคตรหนาวอีก ปึ๊บ โอ้ย มาแล้วครับ น้ำพุร้อนแจ้ซ้อนนะครับลำปางเลยมาหน่อยเดียวมาเที่ยวกัน วันนี้ก็ต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ จะได้ตามดูเราต่อว่าเราจะพาไปเที่ยวไหนกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
จ้า